สวัสดีครับผม สามารถมีวงนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู รถไถนะครับ EF 39393T ไม่แกะกล่องนะครับนี่ วันนี้มาหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าว แม่เล็กนะครับผม เนี่ยนาเนี่ยเจ้าเนี่ยทำนาปรังนะครับผมขาดทุนนะครับ ได้แค่6กระสอบทางนา นาก็ประมาณสัก4ไร่ 4ไร่กว่าๆ4หรือ5เนาะประมาณ5อะไรเนี่ย เอามาเลยลูกพี่ไม่แกะกล่อง เนี่ยรอบแรกก็ตีไปแล้วนะครับคือลงไถไม่ได้ครับผมตอนที่ปั่นก็คือมันมีน้ำนะครับ ปั่นไว้ก่อน แจมเลยครับแจมเลยครับ แบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยววิ่งตามวิ่งตาม โอ้ใช้งานดีครับละเอียดดี หว่านเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการหว่านข้าวแล้วนะครับนี่ เป็นข้าว มะลิ105นะครับ ซื้อกระสอบพันเลยนะครับผมกระสอบก็ประมาณ670 บาทนะครับ แพงอยู่ครับ โอ้เครื่องนี่แห้งกริบเลย สีเหลื่อมมากๆ เล็กกระทัดรัดดีนะครับนี่ แหม มีกระจกมองหลังด้วยนะครับหลอดไฟ สปอตไลท์สองหลัง แหมแถวแถว นาข้างๆก็หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่อาจจะมี น้ำขังบ้างนะครับผมมีปลานะครับ เมื่อวานเห็นยายมาจับปลา นี่ก็ ทำงานรับจ้างนะครับผม ปั่นก็ไร่ละ250นะครับ ไถก็ไร่ละ250คือถ้าไถทำปันก็ตีไป ไร่ละ500ครับ แหมเห็นว่าถอด ใบมีดออกนะครับผม เพื่อให้รถมันเบาครับไล่เบา ใช้แต่ โรตารี่ โรตารี่ของ ค่ายไหนเนาะ เดี๋ยวมาดู มันละเอียดดีนะครับผม มุนอุยปุยครับ เดี๋ยวดูนะครับโรตารี่ใช้ของค่ายไหน เนี่ย ดูลองดูกัน จอหมุนโคลนดิน V Max หรือเปล่า โรตารี่ โอ้ สามรอบสนามแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนเนี่ยลงโคลน มีน้ำจะเป็นยังไงติดลมหรือเปล่า อ่ะจัดไปอีกรอบ เดี๋ยวปิดกล้องเลย คนขับนี่อายุก็ประมาณ60ได้นะครับนี่ ยังขับรถไถสบายรับจ้างโอ้ แข็งแรงจริงๆครับเป็นลุงปองครับลุงสมปอง หรือที่เรียกกันว่าพ่อดาว มาอีกรอบ โอ้ยกระจุยดีครับ แหมละเอียดดีนะครับผม ใช้งานดีครับใช้งานดี ค่ายนี้น่าสนใจครับ ยันม่านะครับคู่แข่งของคูโบต้านะครับ ท่อส่วนท่อก็จะเป็น ท่อเดิมโรงงานนะครับผมแต่ว่า ก็ซิ่งๆหน่อย เอาโยกโยก เจอดินเหนียวแล้วบาดนี้เอ้ยพี่น้อง ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ